ความโดดเดี่ยวที่คุณรู้สึกไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มีความจริงบางอย่างซ่อนอยู่ที่โลกไม่เคยบอกคุณ พระพุทธเจ้าทรงเผย5สัญญาณที่ชัดเจนว่าความเดี่ยวดายของคุณแท้จริงแล้วคือบุญใหญ่ที่กำลังรอการเปิดเผย สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธนะคะ คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าตัวเองเหมือนเป็นส่วนเกินในวงสนทนา รู้สึกว่าโลกหมุนไปทางหนึ่ง แต่เรากลับเดินไปอีกทางหนึ่ง ความรู้สึกไม่เข้าพวก หรือความโดดเดี่ยวที่กัดกินหัวใจอยู่ลึกๆ บางครั้งมันก็หนักหนาจนทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าเราผิดปกติหรือเปล่า ทำไมเราถึงไม่เหมือนคนอื่น หลายคนอาจจะมองว่าความโดดเดี่ยวคือคำสาป คือความล้มเหลวในการเข้าสังคม คือสิ่งที่ต้องรีบกำจัดออกไป แต่ถ้าหากเราจะบอกคุณว่า ความรู้สึกโดดเดี่ยวที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้น หากมองผ่านแว่นของพระพุทธศาสนาแล้ว มันอาจไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเลยแม้แต่น้อย แต่กลับเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงบุญใหญ่ที่คุณได้สั่งสมมา เป็นพรที่จักรวาลกำลังมอบให้คุณ เพื่อนำทางคุณไปสู่เส้นทางที่ลึกซึ้งและสงบสุขอย่างแท้จริง คุณจะเชื่อหรือไม่คะ วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดปลอบใจคุณแบบผิวเผิน แต่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงแก่นแท้ของคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ทางไว้ ว่าความโดดเดี่ยวที่ถูกเลือกสรรแล้วนั้น คือประตูบานแรกสู่ปัญญาอันยิ่งใหญ่ เราจะมาสำรวจกันอย่างละเอียดถึง 5 สัญญาณที่บ่งบอกว่า ความโดดเดี่ยวของคุณนั้น แท้จริงแล้วคือบุญบารมีที่โลกภายนอกอาจไม่เคยเข้าใจ เตรียมตัว เตรียมใจให้พร้อม แล้วเราจะมาไขความลับที่ซ่อนอยู่ในความเงียบงันนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปดู 5 สัญญาณกันนะคะ เราอยากจะขอปูพื้นฐานความเข้าใจที่สำคัญมากๆเรื่องหนึ่งก่อน นั่นก็คือมุมมองต่อคำว่า ความโดดเดี่ยวในทางพุทธศาสนา ซึ่งมันลึกซึ้งกว่าที่เราเคยเข้าใจกันมากค่ะ ในสังคมยุคปัจจุบันของเราเนี่ยคำว่าโดดเดี่ยวหรือ loneliness มักจะถูกตีตราในแง่ลบเสมอเลยนะคะ มันคือภาพของความเหงา ความเศร้า การถูกทอดทิ้ง การไม่มีใครคบ แต่ในทางธรรมแล้ว มีคำอีกคำหนึ่งที่มีความหมายใกล้เคียงกัน แต่กลับแฝงไปด้วยนัยยะทางปัญญาที่สูงส่ง นั่นคือคำว่า วิเวกค่ะ คำว่าวิเวกไม่ได้แปลว่าเหงา แต่แปลว่า ความสงัด ความปลีกตัวออกมา ซึ่งเป็นภาวะที่เอื้อต่อการเจริญปัญญาอย่างที่สุด พระพุทธองค์ได้ทรงจำแนกวิเวกออกเป็น3ระดับ ซึ่งแต่ละระดับนั้นจะค่อยๆนำพาจิตใจของเราให้สูงขึ้น ละเอียดขึ้น และเป็นอิสระมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ วิเวกประการแรก เรียกว่ากายวิเวก พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือการปลีกกาย หรือการพาตัวเองออกจากความวุ่นวายทางกายภาพนั่นเองค่ะ เช่น การหาที่สงบสงบอยู่คนเดียวในห้อง ในป่า ในวัด หรือในสถานที่ที่ไม่มีสิ่งรบกวนจากภายนอก การที่เราเลือกที่จะไม่ไปในที่ที่เสียงดังอึกทึก ไม่ไปคลุกคลีกับหมู่คณะที่คุยกันแต่เรื่องไร้สาระ นั่นก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของกายวิเวกแล้วค่ะ มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางกายภาพให้กับตัวเอง เพื่อให้จิตใจได้มีโอกาสพักหายใจ วิเวกประการที่สองซึ่งลึกซึ้งขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เรียกว่าจิตวิเวกค่ะ นี่คือความสงัดทางใจ แม้ว่าร่างกายของเราอาจจะยังอยู่ในที่ที่มีคนคลุกคล่าน หรืออยู่ในสถานการณ์ที่วุ่นวาย แต่ใจของเรากลับสงบ ไม่ฟุ้งซ่านไปตามสิ่งเร้าภายนอก จิตวิเวกคือการที่จิตปลีกตัวออกจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองชั่วคราว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นิวรณ์5ประการ อันได้แก่ ความพอใจในกาม ความพยาบาท ความหดหู่ท้อแท้ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ และความลังเลสงสัย เมื่อจิตของเราสงบจากสิ่งเหล่านี้ได้ชั่วขณะ นั่นแหละค่ะ คือภาวะของจิตวิเวก ซึ่งเป็นภาวะที่ใกล้เคียงกับสมาธิ และเป็นพื้นฐานสำคัญอย่างยิ่งในการเกิดปัญญา และวิเวกประการสุดท้าย ซึ่งเป็นระดับสูงสุด เรียกว่าอุปธิวิเวกค่ะ คำว่าอุปธิหมายถึงกิเลสที่ร้อยรัดที่เป็นเหมือนเครื่องปรุงแต่งภพชาติ หรือจะเรียกได้ว่าเป็นรากเหง้าของความทุกข์ทั้งหมดก็ได้ อุปธิวิเวกจึงหมายถึงความสงัดจากกิเลสอย่างสิ้นเชิง เป็นภาวะของจิตที่หลุดพ้นจากเครื่องร้อยรัดทั้งปวง เป็นความว่าง เป็นความบริสุทธิ์ เป็นสภาวะของพระนิพพานนั่นเองค่ะ นี่คือเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา ท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่าเส้นทางจากกายวิเวกไปสู่จิตวิเวก และจบลงที่อุปธิวิเวกนั้น คือเส้นทางแห่งการพัฒนาจิตใจโดยแท้จริง และมันมักจะเริ่มต้นจากการเลือกที่จะอยู่คนเดียวค่ะ ในประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนา เราจะพบว่าพระอริยสงฆ์เจ้าผู้ทรงคุณธรรมสูงส่งหลายๆรูป หรือแม้กระทั่งพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง แต่ไม่ได้สั่งสอนผู้อื่น ล้วนแต่ทรงเลือกดำเนินชีวิตในเส้นทางแห่งความวิเวกนี้ทั้งสิ้น ท่านไม่ได้ปลีกตัวเพราะท่านเข้ากับใครไม่ได้ หรือเพราะถูกสังคมปฏิเสธนะคะ ไม่ใช่เลย แต่ท่านเลือกที่จะเดินออกจากความวุ่นวาย ท่านเลือกที่จะไม่ผูกพัน ไม่ยึดติดในหมู่คณะ เพื่อให้จิตของท่านมีอิสระพอที่จะมองเห็นความจริงของโลกและชีวิตได้อย่างแจ่มชัดที่สุด ดังนั้นการที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยว หรือไม่เข้าพวกในบางครั้ง มันอาจไม่ใช่สัญญาณของความผิดปกติ แต่มันอาจเป็นเสียงเรียกจากส่วนลึกในจิตวิญญาณของคุณ ที่กำลังบอกว่า คุณพร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งวิเวก ซึ่งเป็นหนทางของผู้มีปัญญา และผู้มีบุญบารมีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราเข้าใจพื้นฐานของคำว่าวิเวกทั้ง 3 ระดับกันแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาสำรวจ 5 สัญญาณสำคัญ ที่จะบอกเราได้ว่า ความโดดเดี่ยวที่เรากำลังรู้สึกนั้น แท้จริงแล้วคือบุญใหญ่ที่โลกอาจไม่เคยเข้าใจ ลองฟังไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วลองสำรวจใจตัวเองดูว่ามีข้อไหนที่ตรงกับคุณบ้างหรือเปล่า สัญญาณที่ 1 คุณไม่ชอบการสังสรรค์ที่ไร้สาระ และไม่รู้สึกโหยหาการเข้าสังคมตลอดเวลา คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ เวลาที่เพื่อนๆ ชวนไปปาร์ตี้ ไปสังสรรค์ในวงเล่า หรือไปในที่ที่มีคนเยอะๆ คุยกันเสียงดังโหวกเวก แต่เนื้อหาที่คุยกันกลับมีแต่เรื่องผิวเผิน เรื่องนินทาคนอื่น เรื่องอวดร่ำอวดรวย หรือเรื่องที่ไม่ได้จรรโลงใจอะไรเลย แล้วลึกๆในใจคุณมันบอกว่าฉันไม่อยากไปเลย คุณไม่ได้รู้สึกเกลียดเพื่อนนะคะ แต่คุณแค่รู้สึกว่าการเอาเวลาและพลังงานชีวิตอันมีค่าไปใช้กับสิ่งเหล่านั้น มันช่างว่างเปล่าและน่าเหนื่อยหน่ายสิ้นดี ถ้าคุณเป็นแบบนี้ หลายคนรอบข้างอาจจะมองว่าคุณเป็นคนแปลก เป็นคนไม่เข้าสังคม หรือเป็นพวก introvert ที่เก็บตัว แต่ในมุมมองทางธรรมแล้ว นี่คือสัญญาณแรกเริ่มที่ชัดเจนมากๆ ของกายวิเวก และจิตวิเวกที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจของคุณค่ะ การที่คุณเลือกที่จะปฏิเสธการคลุกคลีที่ไม่สร้างสรรค์ มันไม่ใช่เพราะคุณเข้ากับใครไม่ได้ แต่เป็นเพราะจิตของคุณเริ่มมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของเวลาและพลังงานแล้วต่างหาก คุณเริ่มเข้าใจโดยสัญชาตญาณว่า การมีความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้วัดกันที่ปริมาณของคนที่รายล้อม แต่มันวัดกันที่คุณภาพของการปฏิสัมพันธ์ต่างหาก จิตของคุณกำลังบอกคุณว่า การใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างเงียบๆ เพื่ออ่านหนังสือดีๆสักเล่ม ฟังธรรมะ หรือแม้แต่นั่งมองดูความคิดของตัวเองเฉยๆนั้น มันมีคุณค่าและเติมเต็มจิตใจ ได้มากกว่าการไปอยู่ในวงล้อมของผู้คนที่ไม่ได้มีความสนใจในทิศทางเดียวกันเป็นร้อยเท่าพันเท่า นี่ไม่ใช่ความหยิ่งยโสหรือการดูถูกผู้อื่นนะคะ แต่มันคือการเคารพตัวเอง คือการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับจิตวิญญาณของตัวเองค่ะ คนที่มีบุญเก่าสั่งสมมา จิตของเขาจะมีความละเอียดอ่อนเป็นพิเศษ เขาจะรู้สึกได้เองว่า พลังงานแบบไหนที่ควรเข้าไปใกล้ และพลังงานแบบไหนที่ควรจะถอยห่างออกมา เพื่อรักษาความสงบในใจของตัวเองเอาไว้ ดังนั้นหากคุณมีลักษณะเช่นนี้ ขอให้รู้ไว้เลยค่ะว่า คุณไม่ได้แปลกแยก แต่คุณกำลังเริ่มก้าวเข้าสู่เส้นทางของผู้แสวงหาความสงบ คุณกำลังใช้เวลาอย่างมีคุณค่าที่สุด กับเพื่อนที่ดีที่สุดในโลก นั่นก็คือตัวของคุณเองนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ คือบุญเก่าที่กำลังนำทางคุณอยู่ สัญญาณที่2คุณมีความสุขกับการได้อยู่กับตัวเอง และสามารถใช้เวลาไปกับการคิดใคร่ครวญได้นานๆ สัญญาณข้อนี้เป็นผลที่ตามมากับข้อแรกโดยตรงเลยค่ะ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ในโลกอาจจะรู้สึกกระวนกระวายใจ ทนไม่ได้เมื่อต้องอยู่คนเดียว พวกเขาต้องหาอะไรทำตลอดเวลา ต้องเปิดทีวี ต้องฟังเพลง ต้องไถมือถือ หรือต้องโทรหาใครสักคนเพื่อกลบฝังความเงียบ แต่สำหรับคุณแล้ว ความเงียบกลับไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนรัก คุณอาจจะพบว่าตัวเองสามารถนั่งอยู่เฉยๆในห้องคนเดียวได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง โดยไม่รู้สึกเบื่อ คุณมีความสุขกับการได้ปล่อยให้ความคิดล่องลอยไป ได้ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิต ได้วางแผนสำหรับอนาคต หรือได้ขบคิดถึงปัญหาต่างๆ ด้วยใจที่เป็นกลาง คุณอาจจะชอบเดินจงกรมในสวนคนเดียว ชอบนั่งสมาธิ หรือแค่เพียงนั่งมองดูเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า แล้วรู้สึกสงบอย่างบอกไม่ถูก ถ้าคุณเป็นแบบนี้ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนอย่างยิ่งของการฝึกฝนจิตวิเวกโดยตรงเลยค่ะ แม้คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเป็นรูปแบบก็ตามที การมีความสุขกับความสันโดษได้ คือทักษะที่ล้ำค่าอย่างยิ่งในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าตลอดเวลา มันแสดงให้เห็นว่าความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกอีกต่อไปแล้ว คุณไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้คุณมีความสุข ไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็ม แต่คุณสามารถสร้างอาณาจักรแห่งความสงบสุขขึ้นมาได้โดยตัวของคุณเองจากภายใน ช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเองอย่างสงบและได้คิดใคร่ครวญนี่แหละค่ะ คือช่วงเวลาที่ปัญญาจะได้ถือกำเนิดขึ้นมา มันเหมือนกับการที่เราปล่อยให้น้ำที่ขุ่นมัวได้อยู่นิ่งๆสักพัก แล้วตะกอนต่างๆ มันก็จะค่อยๆตกลงนอนก้น จนน้ำกลับมาใสสะอาดอีกครั้งหนึ่งฉันใด เมื่อจิตใจของคุณได้อยู่นิ่งๆ ปราศจากสิ่งรบกวน ปัญญาก็จะปรากฏขึ้น ทำให้คุณมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ตามความเป็นจริง มองเห็นทางออกของปัญหาที่เคยมืดแปดด้าน แล้วมองเห็นสัจธรรมของชีวิตได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าปัญญาเกิดจากการภาวนา และการได้อยู่กับตัวเองอย่างมีสติและใคร่ครวญนี่แหละค่ะ คือรูปแบบหนึ่งของการภาวนาที่ทรงพลังที่สุด ดังนั้นหากคุณมีความสามารถในการมีความสุขกับตัวเองได้ ขอให้คุณจงภูมิใจเถิดค่ะ ว่าคุณมีสมบัติล้ำค่าที่คนส่วนใหญ่ในโลกไม่มี คุณกำลังสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับปัญญาและความมั่นคงทางใจ ซึ่งเป็นบุญบารมีที่ประเสริฐอย่างยิ่ง สัญญาณที่ 3 คุณมีแนวโน้มที่จะแสวงหาความจริงของชีวิต ชอบศึกษาธรรมะหรือปรัชญามากกว่าเรื่องทางโลกทั่วๆไป คุณเคยสังเกตตัวเองไหมคะ ว่าในขณะที่คนรอบข้างกำลังตื่นเต้นกับกระเป๋าแบรนด์เนมรุ่นใหม่ล่าสุด ละครน้ำเน่าเรื่องใหม่ หรือข่าวซุบซิบดารา แต่ความสนใจของคุณกลับไม่ได้อยู่ที่สิ่งเหล่านั้นเลย คุณอาจจะรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันช่างฉาดฉวยและไม่จีรังยั่งยืน แต่ในทางกลับกัน คุณกลับรู้สึกตื่นเต้น และมีชีวิตชีวาอย่างน่าประหลาด เมื่อได้อ่านหนังสือธรรมะ ได้ฟังคำสอนของครูบาอาจารย์ ได้ดูสารคดีเกี่ยวกับจักรวาล หรือได้ขบคิดถึงปัญหาเชิงปรัชญาที่ว่า เราเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ความสุขที่แท้จริงคืออะไร ถ้าความสนใจของคุณเอนเอียงมาในทิศทางนี้อย่างชัดเจน นี่คือสัญญาณของจิตที่มีบุญบารมีสั่งสมมามากพอ ที่จะเริ่มเบื่อหน่ายในของเล่นของโลกแล้วค่ะ จิตของคุณกำลังเรียกร้องหาอาหารที่แท้จริง นั่นก็คือความจริงหรือสัจธรรมนั่นเอง และนี่คือการที่คุณกำลังก้าวเท้าเข้าสู่ประตูของอุปธิวิเวกโดยไม่รู้ตัว จิตที่ใฝ่ธรรมะ หรือจิตที่ต้องการแสวงหาความจริงนั้น มักจะเป็นจิตที่ไม่ชอบการคลุกคลีโดยธรรมชาติ เพราะว่าเรื่องราวที่คนส่วนใหญ่ในโลกสนใจกันนั้น มันมักจะเป็นเรื่องของสมมุติสัจจะ หรือความจริงโดยสมมุติ เช่น เรื่องเงินทอง ชื่อเสียง เกียรติยศ อำนาจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมาอยู่ตลอดเวลา แต่จิตของผู้มีปัญญากำลังมองหาสิ่งที่อยู่เหนือไปกว่านั้น นั่นคือปรมัตถสัจจะหรือความจริงอันสูงสุดที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา การแสวงหาความจริงนี้เองที่จะผลักดันให้คุณต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เพื่อศึกษา เพื่ออ่าน เพื่อฟัง และเพื่อคิดใคร่ครวญ มันเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความสงบและความสันโดษเป็นอย่างมาก คุณไม่สามารถค้นพบสัจธรรมได้ท่ามกลางเสียงอึกทึกของตลาดโลกได้หรอกค่ะ ดังนั้นการที่คุณรู้สึกแปลกแยกจากความสนใจของคนหมู่มาก ไม่ได้หมายความว่าคุณผิดปกติ แต่หมายความว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังเติบโตไปอีกระดับหนึ่งแล้ว มันเหมือนกับหนอนที่พอใจอยู่กับการกินใบไม้ แต่เมื่อถึงเวลามันก็ต้องปลีกตัวออกมาสร้างดักแด้แห่งความสันโดษ เพื่อที่จะฟูมฟักตัวเองให้กลายเป็นผีเสื้อที่งดงาม และโบยบินไปสู่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาลได้ในที่สุด การแสวงหาธรรมะของคุณก็เช่นเดียวกันค่ะ มันคือการสร้างดักแด้ทางปัญญา เพื่อเตรียมพร้อมที่จะหลุดพ้นจากกรงขังของโลกนั่นเอง สัญญาณที่ 4 คุณไม่ค่อยเดือดร้อนเมื่อถูกคนอื่นเข้าใจผิด และไม่พยายามวิ่งไล่อธิบายตัวเองกับทุกคน สัญญาณข้อนี้อาจจะดูสวนกระแสสังคมอย่างมากเลยนะคะ เพราะโดยธรรมชาติของมนุษย์เราแล้วเนี่ย เรามักจะต้องการการยอมรับจากผู้อื่น เราอยากให้คนอื่นมองเราในแง่ดี เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เราทำ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนนินทาเราลับหลัง หรือเข้าใจเราผิดไปจากความเป็นจริง สัญชาตญาณแรกของเราคือ ต้องรีบเข้าไปแก้ไข รีบอธิบาย เพื่อปกป้องชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของตัวเอง แต่สำหรับคุณมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น คุณอาจจะเคยผ่านจุดที่ร้อนรน กระวนกระวายใจ เมื่อถูกเข้าใจผิดมาแล้ว แต่ในวันนี้เมื่อมีใครสักคนพูดถึงคุณในแง่ลบ หรือตัดสินคุณจากมุมมองของเขา คุณรับรู้ แต่ลึกๆ ในใจคุณกลับไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อน หรือเดือดเนื้อร้อนใจเท่าไหร่เลย คุณอาจจะแค่ยิ้มยิ้มแล้วปล่อยให้มันผ่านไป คุณรู้สึกว่าการต้องไปวิ่งไล่อธิบายตัวเอง ให้ทุกคนบนโลกเข้าใจนั้น มันเป็นเรื่องที่เหนื่อยเปล่า และเสียเวลาอย่างที่สุด ถ้าคุณมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นในใจบ่อยๆ นี่คือเครื่องยืนยันถึงพลังของจิตวิเวก ที่กำลังแข็งแกร่งขึ้นในตัวคุณอย่างน่าชื่นชมค่ะ มันคือสัญญาณของการปล่อยวางจากเสียงของโลกภายนอกได้อย่างแท้จริง การที่คุณไม่เดือดร้อน ไม่ได้แปลว่าคุณไม่แคร์หรือเป็นคนเย็นชา แต่มันแปลว่า ศูนย์กลางของความสุขและความทุกข์ของคุณ มันได้ย้ายจากโลกภายนอก กลับเข้ามาสู่โลกภายในตัวคุณเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณค่าในตัวของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำชมหรือคำติของใครอีกต่อไป แต่มันขึ้นอยู่กับความเข้าใจที่คุณมีต่อตัวเอง และความจริงที่คุณยึดถืออยู่กับใจ คุณเริ่มตระหนักรู้ถึงสัจธรรมข้อหนึ่งที่ว่า เราไม่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่นได้ เราทำได้ดีที่สุดก็แค่ควบคุมการกระทำและวาจาของตัวเราเองให้ดีที่สุดเท่านั้น ส่วนใครจะมองเราอย่างไร จะตัดสินเราแบบไหน นั่นเป็นเรื่องของเขา เป็นกรรมของเขา เราไม่สามารถไปแบกรับความคาดหวัง หรือความคิดของทุกคนบนโลกใบนี้ได้ ภาวะเช่นนี้ล่ะค่ะ คืออิสรภาพที่แท้จริง เป็นความเบาสบายที่ประเมินค่าไม่ได้ เมื่อคุณเป็นอิสระจากกรอบความคิดและคำตัดสินของผู้อื่นแล้ว คุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสง่างาม และเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องคอยกังวลว่าใครจะมองคุณอย่างไร นี่คือบุญใหญ่ คือผลจากการปฏิบัติที่ทำให้จิตใจของคุณมั่นคงดั่งขุนเขา ไม่หวั่นไหวไปกับลมปากของใครๆ นั่นเองค่ะ และสัญญาณข้อสุดท้าย สัญญาณที่ 5 คุณรู้สึกเหมือนไม่เข้าพวกกับคนส่วนใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันก็กลับรู้สึกสงบสุขอยู่ภายในใจ นี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ดูเหมือนความโดดเดี่ยวที่เจ็บปวดที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสัญญาณที่ลึกซึ้งและส่งพลังที่สุดเช่นกันค่ะ คุณมองไปรอบๆตัว แล้วรู้สึกว่าทำไมความคิด ความเชื่อ และค่านิยมของเรา มันถึงได้แตกต่างจากคนส่วนใหญ่เหลือเกิน ในขณะที่คนอื่นกำลังวิ่งไล่ตามความสำเร็จทางวัตถุ ชื่อเสียงเงินทอง แต่คุณกลับแสวงหาความสงบทางใจ ในขณะที่คนอื่นมองว่าความสุขคือการได้เสพ การได้ครอบครอง แต่คุณกลับพบว่าความสุขที่แท้จริง คือการได้สละออก การปล่อยวาง ความรู้สึกเหมือนเป็นแกะดำหรือเป็นคนนอกนี้ มันอาจทำให้คุณรู้สึกเดียวดายในบางครั้ง แต่ในอีกมุมหนึ่ง เมื่อคุณกลับมาอยู่กับตัวเอง คุณกลับไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนอะไรเลย ตรงกันข้าม คุณกลับรู้สึกสงบและพอใจในเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ ถ้าคุณมีความรู้สึกซับซ้อนเช่นนี้อยู่ภายในใจ ขอให้รู้ไว้เถิดค่ะ ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่นี่คือการที่จิตของคุณกำลังเริ่มมองเห็นความจริงอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ที่เรียกว่าไตรลักษณ์ นั่นก็คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ และอนัตตา ความไม่มีตัวตนที่แท้จริง จิตของคุณเริ่มมองเห็นแล้วว่า สิ่งที่คนทั้งโลกกำลังวิ่งไล่ไขว่คว้ากันอยู่นั้น แท้จริงแล้วมันไม่เคยให้ความสุขที่แท้จริงได้เลย มันเป็นของที่ไม่เที่ยง ต้องเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา มันเป็นสิ่งที่แฝงด้วยความทุกข์ เพราะเมื่อได้มาก็ต้องกังวลว่าจะรักษามันไว้ยังไง เมื่อเสียไปก็เป็นทุกข์ และท้ายที่สุดแล้ว มันก็ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง เราเอาอะไรไปไม่ได้เลยสักอย่าง เมื่อจิตเริ่มเห็นความจริงข้อนี้โดยอัตโนมัติ มันก็จะเริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆของโลกลงไปเอง มันจะเริ่มถอยห่างจากกระแสหลักของสังคม ไม่ใช่เพราะรังเกียจ แต่เพราะเห็นแล้วว่ามันเป็นเพียงแค่ละครโรงใหญ่โรงหนึ่งเท่านั้นเอง ความรู้สึกไม่เข้าพวกจึงเกิดขึ้น แต่มันเป็นความไม่เข้าพวกที่มาพร้อมกับความเข้าใจและความสงบอยู่ภายใน นี่คือจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งอริยมรรค เป็นเส้นทางที่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายได้ทรงเลือกเดิน เป็นเส้นทางของผู้มีปัญญาที่มองทะลุเปลือกนอกของโลกเข้าไปเห็นแก่นแท้ของชีวิตได้แล้ว ดังนั้นความรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกของคุณนั้น แท้จริงแล้วคือสัญญาณว่าคุณกำลังจะออกจากคุกแห่งความไม่รู้หรืออวิชชาต่างหาก คุณกำลังเดินออกจากความมืดมิดไปสู่แสงสว่าง ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะเป็นเส้นทางที่เปลี่ยวเหงาในตอนแรก แต่ปลายทางของมันคืออิสรภาพและความสงบสุขอันเป็นนิรันดร์ค่ะ มาถึงจุดนี้แล้วเราอยากจะขอสรุปและเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความโดดเดี่ยวที่คุณกำลังสัมผัสอยู่นั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันมาพร้อมกับสัญญาณทั้ง 5 ข้อที่เราได้คุยกันไป มันไม่ใช่ข้อบกพร่อง ไม่ใช่ความผิดพลาด ไม่ใช่คำสาปแช่งใดๆทั้งสิ้น แต่มันคือบุญใหญ่ที่โลกอาจจะไม่เคยรู้ มันคือพรพิเศษ คือเสียงกระซิบจากจักรวาล คือสัญญาณจากบุญบารมีเก่าที่คุณได้สั่งสมมากำลังนำทางให้จิตของคุณได้ก้าวเข้าสู่หนทางแห่งวิเวก ซึ่งเป็นหนทางเดียวที่จะนำไปสู่ปัญญาและความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ส่งชี้ทางเอาไว้ มันคือการที่จิตวิญญาณของคุณกำลังเติบโตขึ้น กำลังละเอียดอ่อนขึ้น จนไม่สามารถจะมีความสุขกับสิ่งฉาบฉวยของโลกได้อีกต่อไปแล้ว และนั่นคือสิ่งที่น่ายินดีที่สุดค่ะ คุณกำลังถูกผลักดันให้หันกลับเข้ามาค้นหาความสุขและความสงบที่แท้จริงจากภายใน ซึ่งเป็นความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพิงใคร และไม่มีใครสามารถมาพรากมันไปจากคุณได้ หากคุณฟังมาถึงตรงนี้ แล้วพบว่าตัวเองมีสัญญาณเหล่านี้ปรากฏอยู่ในชีวิต ไม่ว่าจะข้อใดข้อหนึ่ง หรือทั้งหมดทุกข้อก็ตาม ขอให้คุณจงภูมิใจเถอะค่ะ ขอให้คุณจงโอบกอดความสันโดษนั้นไว้ด้วยความเข้าใจ ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้เดินอยู่บนเส้นทางนี้อย่างเดียวดาย แต่คุณกำลังเดินตามรอยของผู้มีปัญญาและผู้มีบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย คุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่มีบุญใหญ่กำกับอยู่ เป็นเส้นทางที่จะนำคุณไปสู่ความเข้าใจในสัจธรรม และการค้นพบความสงบสุขอันสุดท้ายในท้ายที่สุด คุณเห็นสัญญาณเหล่านี้ในตัวเองบ้างไหมคะ หรือเคยมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า ลองคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์ของคุณให้พวกเราได้อ่านกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ การแบ่งปันของคุณอาจจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆอีกหลายคนที่กำลังรู้สึกแบบเดียวกันอยู่ได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ